สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับโมดหยิบมาเป็นตัว พี พี วี เจ้าตลาดกันอีกแล้วนะครับเป็นตัว Toyota New Fortuner นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัวสีดำเงาหล่อๆดุๆแบบนี้นะฮะสำหรับท่านใดที่มองหาหรือว่าตามหาอยู่นะครับผมสำหรับคันนี้เป็นตัวเครื่อง สองจุดสี่ นะครับผมตัว V นะครับรุ่นท็อปสุดของรุ่นนะฮะขับสองนะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะฮะเลขไมล์ขับใช้งานไปเพียง สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมราคานะครับจัดตั้งขายอยู่ที่เพียงแค่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะได้เป็นตัวสเปคอ่าสเปคดิสเบรกสี่ล้อนะครับแล้วก็อ่าจะเป็นตัว เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับสำหรับตัวปี สองพันสิบแปด นะครับแล้วก็ เดี๋ยวพามาชมภายนอกภายในกันนะฮะเริ่มกันจากด้านหน้านะครับโฉมไฟหน้าเขาเป็นตัว minor change แบบนี้นะครับเป็นตัวโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ด้านล่างไฟตัดหมอกนะฮะตัดมาพร้อมกับเป็นตัว กันชนด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับแบบนี้เพิ่มความหรูหรานะฮะโลโก้ Toyota ตรงกลางนะครับแบบโครเมียมนะครับล้อแม็กอลอยนะฮะขอบ สิบแปด ออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้นะครับตัวยางโยโกฮาม่านะฮะดอกแน่นๆพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับ ตัวกระจกข้างนะครับมาพร้อมกับเป็นตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกให้เรียบร้อยนะครับที่จับประตูมือจับปิดเปิดติดออกศูนย์ออกโรงงานแบบโครเมียมทั้งหมดสี่บานเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวระบบ Smart Keyless นะฮะเวลามีกุญแจอยู่ใกล้ๆสามารถกดเปิดรถได้เลยนะครับเบาะภายในนะครับเป็นตัวเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มเดินด้ายสีขาวนะครับเบาะฝั่งคนขับนะฮะปรับหกทิศทางหกระดับนะฮะรวมไปถึงฝั่งผู้โดยสารเช่นกันนะครับอ่ะแล้วก็ตัวกระจกออโต้สี่บานนะครับอ่าตัวพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับด้านบนคาดลายไม้มาให้แบบนี้นะฮะโลโก้โครเมียมโตโยต้าตรงกลางแบบนี้นะครับแล้วก็ถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กใต้พวงมาลัยนะครับมีเป็นตัวระบบ Paddle Shift มาให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เลขไมล์คันนี้ขับใช้งานไป สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ตัวหน้าจอนะฮะ touch screen ออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้มาพร้อมกับเป็นตัว Navigator ออกศูนย์นะครับด้านล่างนะฮะระบบแอร์แบบระบบดิจิตอลนะฮะตัวรู power outlet หนึ่งรูหนึ่งหัวนะฮะหัว Type A อีกหนึ่งหัวนะครับคอนโซลตรงกลางคาดตัดลายไม้นะฮะเพิ่มความหรูหรานะฮะระบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับมาพร้อมกับเป็นตัวระบบ Sequential นะครับสามารถ สับขึ้นลงเกียร์ได้เลยเทียบเท่า manual นะฮะได้สองตำแหน่งสองทิศทางคือตรงเกียร์นะครับแล้วก็ตัว Paddle Shift นะสามารถสับตรงไหนก็ได้นะครับแล้วก็ตัว Drive Mode นะฮะเป็นตัว Eco Mode และ Power Mode นะฮะตัวปุ่มเปิดปิดนะฮะช่วยตัวช่วยในการการลื่นไถลนะครับเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะสภาพภายในคันนี้ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอยู่เป็นตัวรถยนต์แนวครอบครัวไม่เกินเจ็ดที่นั่งนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะสภาพค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะครับรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เองนะครับโมดรีบหยิบให้ลูกค้าได้ ทุกท่านได้รับดูรับชมก่อนใครเลยนะครับสำหรับตัวเพดานนะฮะคันนี้เกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะฮะสภาพรับมาจากมือเจ้าของยังไม่ได้มีการชงไม่มีการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับด้านล่างนะฮะ power outlet สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับแล้วก็หัวชาร์จปลั๊กอเนกประสงค์ด้านล่างนะฮะได้ถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่งร้อย วัตต์นะฮะตัวนี้สามารถเสียบชาร์จขณะเดินทางกันได้เลยนะครับแล้วก็ที่มดบอกนะเป็นตัวดิสเบรกถึงสี่ล้อด้วยกันนะฮะดอกยางเขาแน่นๆพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับสภาพพร้อมส่งมอบจริงๆนะฮะอันนี้เดี๋ยวไปปรับสภาพให้อีกรอบนึงอาจจะมีขัดสีนะครับลงแว็กให้นะฮะตรวจเช็คสภาพรถนะครับคืออ่าลูกค้ารับรถไปสามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับไฟท้ายแบบ Light Guiding นะครับเรียงเป็นเส้นแบบนี้นะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับฝาท้ายระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ไม่เคยมีรอยแกะรอยถอดรอยอาร์คชัดเจนนะฮะติด ยิงออกมาจากทางโรงงานเลยนะฮะไม่เคยมีรอยแกะรอยทำสีใดทั้งสิ้นนะฮะหัวเยาะหัวน็อตนะครับขออภัยครับไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับผมใดทั้งสิ้นนะครับไม่มีรอยถลอกนะครับตัวฝาท้ายไฟฟ้าใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับเบาะแถวที่สามนะครับสามารถพับเก็บพับขึ้นได้แบบนี้นะครับผมสามารถพับเก็บขึ้นไปเพื่อบรรจุของสัมภาระนะครับหรือว่าท่านสามารถพับลงมานะฮะบรรจุ ผู้โดยสารนะครับไปเป็นครอบครัวได้นะครับขนาดไม่เกินเจ็ดที่นั่งนั่นเองนะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับสามารถปิดเปิดได้แบบนี้ใช้งานง่ายนะครับผมแล้วก็ตัวกล้องท้ายแบบ built-in นะฮะกล้องมองหลังแบบ built-in ติดออกศูนย์ออกโรงงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะตัวสปอยเลอร์นะครับปีกหลังนะครับมีมาให้ออกศูนย์ออกโรงงานแล้วก็เสากาดแบบคีบฉลามแบบนี้นะฮะหล่อๆภายในนะครับห้องโดยสารแถวที่สองก็ค่อนข้างจะกว้างขวางแบบนี้เลยนะครับเป็นตัวรถครอบครัวนะครับแล้วก็เป็นตัวอ่า แบรนด์เจ้าตลาดแบบนี้นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาหรือตามหาอยู่นะครับผมอ่ะตัวเบาะคู่หน้านะครับอ่ะเบาะฝั่งผู้โดยสารนะฮะที่มดได้บอกไปนะครับจะปรับไฟฟ้าหกทิศทางหกระดับเช่นกันนะครับเป็นได้เป็นคู่หน้าเลยนะฮะคอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำแบบนี้นะครับอ่ะก็ขอฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการพิจารณานะฮะสำหรับอ่าลูกค้า Most Best Car ทุกท่านไว้ด้วยนะครับผมสำหรับเจ้า Fortuner สีดำคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะฮะเลขไมล์ขับใช้งานไปน้อยมากๆเพียง สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจนะครับนัดวันมาดูนัดวันมาชมรถตัวจริงนะครับหรือว่านัดวันมาทดลองขับกันก่อนได้เลยนะครับผมกับมดโดยตรงนะครับโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ครับ สี่ เก้า ศูนย์ ครับ สอง เจ็ด สาม เก้า นะครับหรือช่องทางในตอนอื่นเพิ่มเติมนะครับมดจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดตามนะครับผมเดี๋ยวมดจะหยิบรถให้อ่าลูกค้ามารับดูรับชมกันทุกวันกันเลยทีเดียวนะฮะถ้าท่านใดถูกใจรถคันนี้หรือว่าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มดไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะมดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ